มาแล้วจ้า รัฐบาลไทยแอดสุยปัง2งวดติดแล้วจ้าฝ่าวเบิงฝ่าวหา lottery เด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังว่าพี่น้องก็มาพ้อกับแอดมินคนเดิมคนเก่าเนาะจ้ะในวันพุธที่ 19 กรกฎาคมเนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันพี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะแนวทางข้อมูล รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 31 กรกฎาคมเนาะจ้ะก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเพื่อที่พี่น้องจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของแอดสุยเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางของรัชนกไฮเปอร์ตกท้ายด้วยแนวทางของแอดวิเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดซุยกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงาน2งวดที่ผ่านมา 1 กรกฎาคม เพิ่นก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวบนตรงๆเนาะจ้ะนั่นก็คือ 05 แล้วก็งวดล่าสุด 16 กรกฎาคม 2516 ก็ให้เขา 30เนาะจ้ะเลขท้าย2ตัวบน 30 เฮากลับไปเบิ่งต่อกันที่ 31 กรกฎาคม 2516 กันต่อเลยจ้ะซึ่งแอดซุยก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วจ้ะให้มา2ตัว6หางคือเก่าเนาะจ้ะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข 30 35 38 50 58 และ 80เด้อจ้ะ30 35 38 50 58 และ 80 ซึ่งสังเกตได้ว่าเลข 30 ยังมีมาให้เห็นคือเก่าเนาะพี่น้องอีหยังก็เกิดขึ้นได้นอกจากสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะจ้ะออกแล้วก็ออกอีกได้อีกเช่นกันเนาะพี่น้องเนาะแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเนาะจ้ะมักก็ไปหาจัด lottery ติดเอาไว้กันได้จ้า ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของรัชนกไฮเปอร์กันต่อเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา 16 กรกฎาคมก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวล่างเนาะจ้ะนั่นก็คือ 2662เด้อพี่น้องเด้อแนวทางรัชนกไฮเปอร์ เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่ 31 กรกฎาคม 2566 กันต่อเลยจ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วแนวทางชุด2ตัวบนล่างเนาะจ้ะ หลักหนึ่งซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข15 16 17 และ 18 ต่อด้วยหลัก 2 25 26 27 และ 28ต่อด้วยหลัก 3 ให้ไปที่ 35 36 37 และ 38 ต่อด้วยหลัก 4 45 46 47 และ 48เด้อพี่น้องเด้อแนวทาง 2 ตัวบนล่าง รัชนกไฮเปอร์ แคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้ะเป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะแนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของแอดวิเนาะจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา 16 กรกฎาคมเพิ่นก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวล่างเนาะจ้ะนั่นก็คือ 62เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้คู่โตดบนเนาะจ้ะแต่ว่าออกล่างเนาะจ้ะสำหรับแนวทาง 62 มาเบิ่งต่อกันที่ 31 กรกฎาคม 2566 กันต่อเลยจ้ะซึ่งแอดวิเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะเด่นบนงวดนี้เพิ่นให้ตัวเด่นไปที่หลัก7เด้อพี่น้องเด้อเด่นบน7ต่อด้วยตัวรองคือหลัก4กับหลัก9จ้ะคู่โตดบนให้ไปที่74 79 49แล้วก็73จ้าต่อด้วยเด่นล่างให้เด่นล่างไปที่หลัก3ตัวรอง4กับ6เด้อพี่น้องเด้อล่างเด่น3รอง4กับ6แนวทาง2ตัวล่างให้ไปที่34 36 46และ54จ้า34 36 46และ54ดับบน1เด้อพี่น้องเด้อแนวทางแอดวิบทที่ผ่านมาก็ให้เขา2ตัวล่างเนาะจ้านั่นก็คือ62แคปไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อจ้าเด่นบน7เด่นล่าง3ผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดมากก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลเอามาเทียบให้เบิ่งแล้วพี่น้องก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามผืนดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถึงแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆในงวด วันที่31กรกฎาคมนี้เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า